สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี สุดท้ายของเวทีทิฟฟานี่แล้วนะครับรอดูอย่างเดียวตอนนี้คือตื่นเต้นมากเพราะว่าชุดยังไม่เสร็จเลยครับรอบชิง อีกสองวันนะครับเราจะใช้ชุดแล้วนะครับพี่เรือนยังไม่ตัดเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูว่าครั้งนี้จะทันแล้วก็แบบออกมาจะเป็นยังไงนะครับ อ่าตอนนี้เรากำลังรอกำลังรองชุด <laughs> อะไรอะ วีนแล้วเหรอ เอาละเอาละเอาละ
เขาบอกไม่ต้องใส่ให้ก็ได้ฉันเกรงใจ
อุ้ยพี่มีคนเขาเห็น อันนี้ไม่ใช่ชุดจริงนะ ตัดหลอก ไม่ใช่ชุดจริง
วันนี้เราก็มาลองเทสผมนะครับในรอบวันจริงในวันจริงเราคิดว่าเราจะเป็นไดตรงนะครับ นี่อันนี้คือหน้าผมรอบวันจริงนะครับนี่หน้าจะเข้มกว่านี้
หน้ายังไม่ใช่ผมทำผมครบแล้ว
เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอวันจริงเลยอ่ะเดี๋ยวไปทำชุดต่อ สู้ๆนะ
พี่เล่าขอบคุณนะคะ
ทำทุกวันให้เป็น วันประกวดจริง
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณ
บ๊ายบายบ๊ายบาย ตอนนี้นะครับถึงขั้นตอนวิธีการทำชุดตกแต่งชุดนะครับก็มีน้องปอยนะครับเหมือนเดิมน้องขมิ้นคนนี้น่ารักมากนะครับทุกคนเก่งมากอันนี้คือคนที่ทำเครื่องประดับให้ด้วยนะครับอันนี้คนนี้คือดาวท่าช้าง <laughs> อันนี้พี่เบลนะคะวันนี้พี่เบลมาทำด้วยมาตูม
ตัวเองไม่ได้น้องคนอื่นแต่งให้
อันนี้ถึงขั้นตอนการปักแล้วนะครับแบบปักแบบน้ำอะไรอย่างนี้วันนี้อ้ำมาแล้วนะครับดีใจมากที่อ้ำมาแล้วนะครับก็ยัง
ทำแล้วด้วย
ยืนเหมือนเดิม สวัสดีจ้าแม่นัทถ่ายเลย
แม่นฝากด้วยนะมิสแกนน่าน
<laughs> นานไหน
นานไง
<laughs> ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปพัทยานะครับโดยคุณปล่อยและคุณอ้ำและคุณขมิ้นนะครับเราจะไปดูแบบว่าซ้อมก่อนก่อนที่ป๊อปจะประกวดเพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ประกวดจริงแล้วจะไปเตรียมตัวว่าจะต้องเดินซ้อมยังไงจะลองชุดอีกรอบนึงจะใส่ได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ต้องต้องรอดูว่าปล่อยจะขับรถได้ไหมเพราะปล่อยเขินนะครับ แล้วก็เอื้อจะฝากจะฝากบอกเลยนะครับทุกคนใครที่ดูคลิปนี้นะครับใครที่ชอบกระเทยแต่งหญิงนะครับ อันนี้เอฟต้องตัดลงนะ ใครที่ชอบกระเทยแต่งหญิงน่ารักน่ารักนิสัยดีนะครับ
มีรถขับมี
มีรถขับมีเงินมีเริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะครับเอื้อจะขึ้น ไอ จี ไว้ให้ตึ้งนี่นะครับปล่อยเป็นคนที่ชอบเก้งนะครับ เก้งรับหรือเก้งลุกก็ได้นะครับใครที่สนใจแบบที่เป็นหัวโปกเนี่ยชอบกระเทยแต่งหญิงอ่ะติดต่อปล่อยมาได้เลยนะครับใครสนใจก็ลองคุยกันดูน่ารักครับแต่อาจจะแบบเปรี้ยวๆเหม็นๆได้นิดหน่อยนะครับอ่ะ
ไม่แม่
<laughs> รอดูว่าปล่อยจะมีผัวไหมหรือปล่อยจะมีเมียไหมนะครับ อ่ะเราตอนนี้ไปหาไอ้ปอยไอ้ป๊อปก่อนแล้วกันเนาะ เนาะ เอาแล้วอ่ะใครสนใจสองคนนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นลุคอันนี้ก็เป็นลุคนะครับเป็นลุคสองคนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พัทยาแล้วนะครับเป็นเวลาเที่ยงคืนเกือบเที่ยงคืนครึ่งแล้วประมาณนะครับ เรารอป๊อปนะครับเสร็จจากการซ้อมแล้วก็จะรอมาให้ป๊อปเนี่ยรอรอพูดคุยกับป๊อปว่าต้องแก้ไขตรงไหนไหมนะครับแต่ต้องซ้อมเดินอีกนะครับเราต้องแก้ไขจนวินาทีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าป๊อปจะมากี่โมงกันนะครับตอนนี้ง่วงมากครับทุกคน น้องป๊อปมาแล้วนะครับเรากำลังมาซ้อมที่โรงแรมนะครับ เครียดไหม
ตอนแรกมีเรื่องให้เครียดนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็
ช่างมัน
เจอช่างมันเถอะ
ทำให้มันเต็มที่เรื่องเครียดๆจะผ่านไปเพราะพรุ่งนี้เราจะมีรางวัลอยู่บนหัวมึง
ช่างมันสับปะหลัง
เอออะทำให้เต็มที่พออะซ้อมก่อนตอนนี้
ใส่ตาขอตาขอแรงๆเอออันนี้แหละตานี้แหละ
ดีเออแต่ก็สวยนะรอบผมอ่ะ
เออตานี้แหละเดินลงมา ดีไม่ต้องมองบันไดอ่ะเออ
เออ
center ยังไง ยังไงต่อ เออ
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนอรุณสวัสดิ์เช้าวันดีๆของเราวันนี้นะครับวันนี้นะครับจะเป็นวันที่แข่งขันจริงแล้วนะครับรอบ final แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้จะเหนื่อยล้าขนาดไหนและการเหนื่อยล้าของเราเนี่ยจะมีผลแบบ ยินดีอะไรหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เอ็มจะตามมาทีหลังนะครับเพราะว่าเอ็มติดงานก่อนเอ็มจะตามมาถึงนี่ประมาณหกโมงนะครับอ่านะครับตอนนี้เราก็จะมาพาน้องป๊อปมามูเตลูนะครับ มาไหว้สถานที่ก่อนมาไหว้ศาลพระภูมินะครับ สาธุสาธุสาธุขอให้เจ้าที่นะครับเอ็นดูน้องป๊อปนะครับ พี่ก๊อฟนะครับอันนี้คือ
อุ้ยเป็นหลักฐานเชี่ย
มือ อันนี้คือมือหนึ่งนะครับในการสอนเดินของอินดี้นะครับ
กระบี่มือหนึ่ง
เออ ครั้งนี้สอนใครเอ่ย
ป๊อปค่ะ สอน
<laughs> ขอหมุนแบบขาเดียวหน่อยครับ นี่เป็นไงเออ <laughs> ครั้งนี้คือมงไหม
ใครคะ
เด็กเด็กพี่กอบหรือเด็กเอื้อมง
ปีนี้ไม่มีเด็กใครเลยสอนทั้งหมดสิบห้าคนจากสามสิบคน
เออ
แต่ถ้าเธอไม่ชอบใครก็จะสอนให้เดินเร็ว
<laughs> อ่ะใครสนใจอยากเรียนเดินขึ้นอะไรวะไอจีตรงนี้เลยนะครับปึ้ง
โอ้ยไม่เอามึงเอาเดี๋ยวเอาลงตล
อะไรขึ้นไอจีตรงนี้เลยครับปึ้ง
ก ไม่มีไอจีจ้า
อ่ะ Facebook ปึ้ง
ไม่มี
เบอร์
ไม่มี
เบอร์ปึ้ง
ไม่มี
มีแฟนยัง
มีแล้วขายเย็นตาโฟ
<laughs> อาม มาตูม สู้ๆนะ เต็มที่นะ เออไม่ได้หรอกเดี๋ยวให้แก้ทีเดียว อ่าอันนี้เป็นลุคนะครับวันจริง final สรุปเป็นไดตรงใช่ไหม
ผมตรง
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ ต่อไปเป็นอะไรเข้าห้องเย็นพบสื่อ
ใช่เดี๋ยวพบสื่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงประมาณห้าโมงก็จะเข้า อ่าพบกรรมการห้องเย็น
เต็มที่ไหม
เต็มที่ตอนนี้กำลังทำสมาธิ
เออเอาเต็มที่จะไม่กวน
อยู่กับตัวเอง
ปัวปัวเลิศเลิศเดี๋ยวแม่มึงกำลังมาละ
จ้า
จ้าเต็มที่จ้าเดี๋ยวไปรอดูตอนรอบห้องเย็นเสร็จนะครับทุกคนครับให้น้องทำผมไปก่อน เร็วๆนะ <laughs> อ่านี่ป๊อปนะครับ นี่ทำอะไรอยู่ สกู๊ป
นี่เดี๋ยวมันรอเข้าไปถ่ายรูป
มั่นอะไรอ่ะ
ของมันมา
เออโอ้โห
อะไรแบบไม่ทำอะไรเขาทุกคนเร็วมาก
อืม
หรอ
ล้างรูป
ล้างลูกอันนี้คือการเล่นของ
เออ
แบบเป่าไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกเป่าเป่าไป อันนี้คือการรอเข้าห้องเย็นนะครับทุกคน เราจะมาดูกันว่าออกมาจะโดนติอะไรหรือโดนแก้ตรงไหนนะครับเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยคือแบบ ตอนแรกคิดว่าแบบจะตื่นเต้นมากกว่านี้แต่ว่าพอเข้าไปก็คือแบบกรรมการคือยิงคำถามรัวๆเลยค่ะ
เขายิงว่าอะไรบ้าง
กรรมการก็จะถามว่าหนูทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้ก็คือช่วยแม่ทำขนมหวานค่ะแล้วก็มี
อ่า
pre-order ด้วยค่ะคุณจ๋าก็ถามว่าหนูเรียนจบอะไรมาหนูก็บอกว่าเรียนอ่าจบละครเวทีค่ะให้เดินให้ดูแล้วก็ให้หนูเปิดผมไปข้างหลังบอกว่าตรงเนี้ยตรงนี้มันพองไปนิดนึงให้ให้แบบเราเราเปิดหน้าเพราะว่าเปิดหน้าแล้วน่าจะดูสว่างกว่าค่ะ
อ่า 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 อ่า
ใช่อาจจะเป็นว่าเมื่อกี้คือแบบยืนรอจนแบบว่าผมแบบอ่าใช่เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องหวีขึ้นไป
อ่าอ่า เอ้ยยิ้มยิ้มสบายใจแล้วใช่ไหม
สบายใจมากแล้วก็แบบคุยกับแม่มนว่าหนูเคยทำงานละครเวทีเรื่องเดียวกับแม่มนค่ะแม่มนก็แบบว้ายจริงเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า เอออ่ะไปทำไปเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์ใหม่สู้ๆล่าเริงยิ้มยิ้มนะไม่ต้องเครียดนะ
โอเคค่ะ
เขาว่ากันว่าที่นี่เจ้าที่ชอบสีทองกับสีเงินใช่ไหมเพราะว่าคนที่มงเนี่ยส่วนมากจะเป็นชุดสีเงินและสีทองตอนนี้ก็จะมีการแก้เคล็ด
แก้เคล็ดเหรอ
คือการเขียนชุดว่าชุดนี้สีเงินและสีทอง
เลิศมิติใหม่
มิติใหม่ ชุด
เลิ
นี
ศ
้ สีทอง ชุด นี้ สี เงิน
เลิศมิติใหม่
<laughs> คือกำหนดไว้แล้วว่าถ้าเขาบอกว่าชุดชอบชุดสีเงินสีทองเราเขียนไว้แล้วนะครับว่าชุดนี้สีเงินและสีทองขอให้มงเถอะสาธุ
มิติใหม่นะคะ สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองเปิดทางให้กับลูกในวันนี้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของลูกด้วยนะคะ
เต็มที่เลยนะ เออ เออ สา
เปิดทางค่ะเปิดทาง
ธุ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนที่แม่เขามาแล้วกันนะครับ
อุ้ย
อ่าตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นชุด grand opening นะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนชุดเสร็จแป๊บนึง
อุ้ยสวัสดี
อันนี้มาแล้วจ้าคุณแม่เขามาแล้วจ้า
อยู่ข้างในป๊อปเติมน้ำให้กูก่อนกูเหนื่อยแล้วมันจะเอา
เอาว่าก็อันนี้แหละ เอาภาพนี้แหละลง
เอ้า ยอง
มิกกี้เมาส์อีป๊อปเข้าข้างเอามิกกี้เมาส์ขึ้นเอามิกกี้เมาส์ออก
อันนี้ชุด opening นะครับ อะไร
อันนี้เดินเปิดเหรอ เปลี่ยนชุดหนูร้องหนูมาเอายา พูดว่า
สู้ มงเท่านั้น
ขนลุกแม่เอาให้ได้นะไม่ต้องเก่งอะไรเลยมึงไม่ต้องเก่งอะไรเลยไม่ต้องแบบ
เต็มที่
เขาจะทำยังไงได้มึงทุกอย่างมันดีมากๆเลยคิวมึงอะที่โอเคแล้วตัวมึงมันดีมาก เราไม่ต้องสติสายยิ้ม
ค่ะ
พูดว่า
กว่าสิบปีที่แม่ของป๊อปนั้นขายขนมหวานด้วยร้านรถเข็นเล็กๆส่งเสียป๊อปและพี่ชายนั้นเรียนจนจบ มิสทิฟฟานี่มันคือโอกาสในการสร้างชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นของป๊อป The next level คือนิยามของคำว่าชีวิตใหม่ หากในวันนี้ป๊อปจะ next level คนรอบข้างของป๊อปก็ต้องก้าวไปข้างหน้าและมีชีวิตที่ดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลิศ กอดกันหน่อย เต็มที่นะ เต็มที่ เต็มที่ที่ที่สุด
ขอบคุณค่ะ
จะร้องไห้
<laughs> พี่อ้ำร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม
กูก็ไม่รู้เหมือนกันงงเหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยร้องไห้ตอนได้มงแล้วกัน อ่า ตอนนี้กำลังจะเริ่ม opening แล้วนะครับ เริ่มแล้วนะ เออ อันนี้ชุด opening นะครับ เต้นยังไงก็ได้ให้เขาออกเขาเห็นมึงอ่ะ มึงเต้นแบบแขกไปเลยนะ
ไม่มีเต้น
อ๋อ
เดินเดินอย่างเดียว
เดินเอาแบบแขกอย่างนี้อย่างนี้ดิ ลองดิหนึ่งสองสาม <laughs> เออเต็มที่ ภาพบรรยากาศหลังเวที
ยิ้มเห็นฟันก็ได้ไม่ติดเลยสวย
ในต่อไปเป็นรอบชุดราตรีนะครับ ทุกคนจะเปลี่ยนชุดราตรีหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนตอนยังโปอยู่
ใส่ตรงคอก่อน โอเค
อ่ะ โอ้ยโอ๊ย ไป ไปเลยไป ดูเช็คความเรียบร้อย
ไปพี่ถือไปป๊อป
เดินให้ทรงพลังเลยนะ
อ๋อ เตรียมสายสะพายเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวต้องใส่
เอาเลย โอเคโอเค ถ่ายสะพายกับอะไร แค่ถ่ายสะพายใช่ไหม
เตรียมสายสะพายไว้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่ตอนในนี่
ไปไปเกียร์ตัวนี้
ตอนนี้เราก็มาเตรียมของไว้ให้น้องนะครับ เบอร์สายสะพายต่างหูในรอบชุดว่ายน้ำนะครับ อันนี้ต่อไปเป็นรอบชุดราตรีนะครับทุกคน เอาแล้ว โอ้ยตายตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นไหม อ้ามตื่นเต้นไหม <laughs> มาแล้ว เลิศ ต่อไปจะประกาศรางวัลสิบคนสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันว่าเข้าไหม มือสั่นไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้คือภาพเบื้องหลังเวทีจริงๆนะครับที่ตอนนี้ อีป๊อปมึงออกมาเหอะ เออ เนี่ยเนาะผลแห่งการแบบตุ๊บอะเนาะมันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ยเออ
ตอนนั้นนะอินดี้มงใช่ปะ
มีเขาเราจะเดินไปไหนก็ได้
มีแต่คนเดินมายินดีด้วยนะยินดีด้วยนะตอนนี้เหรอไม่มีใครคุยกับกูเลย
เออตอนนี้ล่ะ <laughs>
เราต้องเดินไปแบบยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยนะ
เออ ผัดกันละกัน
เหมือนโลกอ่ะกำลังสอนให้เราอ่ะรู้จักแพ้รู้จักชนะ
แต่กูไม่รู้จัก
เฮ้ย
ชนะ เพราะกูไม่เคยชนะอะไรเลยส่งกูไม่เคยชนะเลยนะ
เออเนาะ
เอาจริงอินดี้ก็ไม่ชนะ
พี่ ก็ชนะเจ็ดสิบห้าคน
อันนี้ชนะอะไรไม่ชนะสักคน
ยังไงก่อน ชนะสี่ร้อยอยู่ชนะสามร้อยสามร้อยกว่าสามร้อยเจ็ดสิบ
งงไปหมด อะไรนะ อ่าก็ถือว่าชนะใจ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังจากที่ เสร็จการประกวดแล้วขอความรู้สึกแบบจริงๆเลย
ก็ ทำเต็มที่แล้วคือ
ไม่เอาไม่ต้องรอ
หนูทำเต็มที่แล้วแต่ว่า ก็มันมันได้แค่นี้อ่ะ
เออไม่เป็นไร ทุกคนทำเต็มที่ กูกูเต็มที่อ้ำเต็มที่ปล่อยเต็มทุกคนเอ็มทุกอย่างเต็มที่หมดแต่สุดท้ายแล้วอะสุดท้ายแล้วเขาจะ เขาไม่เลือกเรา อืม
เออหนูก็ทำหนูก็ทำเต็มที่ทุกทุกทุกวันทุกแบบทุกกิจกรรมแต่ว่า ก็เออมันอาจจะถูกที่ผิดเวลาก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็คงจะกลับมาอีก
อืม อยากไหม
อยาก
เสียใจไหม
ก็คือจริงๆตอนแรกอ่ะ
ตรงๆหวังไว้ที่อันดับที่เท่าไหร่
หนึ่งในสาม
อืม
ตอนตอนแรกก็แบบ ตอนแรกอ่ะไม่ร้องไห้ไม่อะไรเลยเราแต่ว่า คือที่ไม่ร้องไห้เพราะมันต้องแบบมันต้องโชว์ต่ออ่ะเออมันต้องไปต่ออ่ะแต่ว่าพอแบบ
ไปต่อ
ออกออกมาตรงหน้าเวทีแล้วมันมีคนเรียกชื่อหนูอ่ะหนูก็เลยแบบเออออก มันมีคนตะโกนเรียก
เออ อย่างน้อยก็มีคนเห็นมึง ทุกอย่างดีหมดช่างมัน รวบผม <laughs> ผลก็เป็นไปตามที่ทุกคนเห็นนะครับก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับการประกวดครั้งนี้นะครับน้องป๊อปตกรอบแรกเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผลลัพธ์ครั้งนี้เราก็ได้รู้ว่าการประกวดเนี่ยต้องมีอะไรแก้ไขบ้างนะครับปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง วิธีคิดต้องทำอะไรบ้างนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วมันผิดหรือมันถูกหรือมันพอใจมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็นั่นแหละสู้ต่อไปเอาจริงๆผลรางวัลอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นมากในการทำนางงามครั้งหนึ่งนะเอื้อต้องการให้นางงามของเอื้ออย่างน้อยก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นมีมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นมีคนรู้จักน้องมากขึ้นตอนนี้ก็ทำให้ทุกคนรู้แล้วว่าพอหลังประกวดเสร็จเนี่ยป๊อปลงมาเนี่ยมีแต่คนตะโกนเรียกว่าเมษาเมษารุ่นพี่ทิฟฟานี่เดินเข้ามาบอกมาใหม่นะคือทุกคนจำได้มาก ทุกคนโอเคมากหลายๆคนเดินมาบอกชุดสวยมากชุดสวยที่สุดแล้ว โน่นนี่นั่นในเพจในเพจอะไรแบบพูดกันเยอะมากว่าเสียดาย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  อันนี้ก็เป็นหนึ่งความภูมิใจเลยนะครับดีใจมากในการทำนางงามครั้งนี้ถึงแม้ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้อะไรเลยแต่สิ่งที่ทุกคนจำได้คือแบบ โอ้โหโคตรเหนือความคาดหมายเลยนะครับ ทุกคนจำได้เยอะมากนะจำป๊อปได้เยอะมากจำชื่อว่าเมษาเมษาได้เยอะมากอันนี้คือความภูมิใจของเอื้อแล้วแล้วก็อยากจะบอกน้องว่าสิ่งที่พี่ทำให้สิ่งที่ทุกคนทำให้ของป๊อปเนี่ย ป๊อปจงเอาเก็บ เก็บช่วงเวลานั้นที่ป๊อปบอกว่ามีความสุขมากๆเก็บไว้แล้วก็ประสบการณ์เนี้ยเก็บไว้แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราดีขึ้น ทำยังไงก็ได้ให้เรามีงานที่ดีขึ้นเรา เราเรามีสังคมที่ดีขึ้นพี่ต้องการให้ป๊อป มีเพียงเท่านี้ไม่ต้องการให้บางทีอ่ะเราไม่ต้องการมงอยู่บนหัวหรอกแต่ต้องการให้เด็กคนหนึ่งที่เราสร้างมา มีผลต่อยอดในสังคม แล้วก็มีผลแบบ เขามีชีวิตที่ดีขึ้นง่าย ๆ คือ อยากให้เด็กคนนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ขอให้ป๊อปรักษาความดีตรงนี้ไว้ แล้วก็ความกตัญญูความน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ อาจจะมี โอกาสเดี๋ยวเราอาจจะได้แบบไปชิงมงกุฎกันอีกรอบนึง แต่ขอดูก่อนละกันว่าอาจจะได้ไปหรือไม่ไปแล้วกันอย่างนี้นะครับ จะบอกว่าการทำนางงามของเอื้อครั้งหนึ่งเนี่ย เอื้อกับเอ็มเนี่ยต้องการที่จะทำนางงามให้ดูมีคุณภาพอ่ะ ไม่ต้องการทำนางงามที่แบบเอาใครก็ได้มาส่ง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 อะไรเงี้ย แต่ที่ทำทุกที่ทำออกไปทุกคนเนี่ยเชื่อดีว่าจะทำทุกอย่างให้ออกไปแล้วไม่อายใครทำทุกอย่างให้ออกไปให้มีคุณภาพนะครับ นางงามบ้านนี้ต้องมีคุณภาพเท่านั้นนะครับทุกคน ถ้านางงามบ้านนี้ออกไปเมื่อไหร่ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อะไรแบบคลิปรูปอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ จากบ้านนางงามขี้เมาครับ ฝากติดตามน้องป๊อปด้วย แล้วก็ฝากติดตามเอื้อด้วยนะครับ แล้วก็ชมคลิปไปเรื่อยๆกดไลค์กดแชร์แล้วกัน แล้วก็คลิปนี้ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในการทำเบื้องหลังนางงามในปีนี้นะครับ แต่ปีหน้าไม่รู้ว่าจะมีทำนางงามอีกไหมนะครับ แต่ว่าคิดว่าต่อจากคลิปนี้นะครับ อาจจะมีแบบรวมชุดนางงาม แล้วก็เอาป๊อปมาพูดคุย เอาอินดี้มาพูดคุย เบื้องหลังเวทีนางงามเนี่ย ข้างในเขาเป็นยังไง เขามีตบตีกันไหม อะไรแบบนี้นะครับ รอติดตามแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบครับ บ๊ายบายครับ